สวัสดีนะทุกคน พวกเรากลับมาใน Arise Crossover นะทุกคน ซึ่งหลังจากคลิปที่แล้ว เรานั้นก็ได้ Vermilion Rank S นะทุกคนแต่ว่า เอ่อ Rank เอส เอส นะทุกคน ซึ่งเรานั้นต้องแบบไปทำแต่ละ dungeon กว่าเราจะได้ Vermilion Rank เอส เอส นะทุกคน แต่ว่าอัปเดตก็คืออันนี้จะเป็น Weapon Shop อัปเดตนะทุกคน เราไม่รู้ว่าเออเกมนี้อัปเดตตอนวันที่ สามสิบ นะทุกคน แต่ว่า เดี๋ยวเรามาดูกันก็คือ Guilds ก็คือที่เรานึกขึ้นมาได้ตอนเริ่มต้นก็คือฮะมีคูณสองซีรูแล้วก็ตกใจ แล้วเมื่อเราเดินมาตรงนี้ เราก็เห็นเกาะใหม่เกาะ Chainsaw Man นะทุกคน ซึ่งอย่างแรกเดี๋ยวเราดู Guilds ก็คือ อันนี้เราไม่รู้นะว่า Guilds คืออะไรแต่ว่าเดี๋ยวเราจะสร้าง Guilds ก็แล้วกันนะ น่าจะเกี่ยวที่จิมแหละ แต่ว่าเดี๋ยวสร้าง ไม่รู้อะ เออเราไม่รู้จะตั้งชื่อกิลด์แต่ว่าก็ช่างเถอะเดี๋ยวเราเออไปที่เกาะ Chainsaw Man ไปดูนะทุกคนว่ามีอะไรที่นั่นบ้างแล้วก็ ตอนแรกเรานึกว่าอัปเดตนี้จะมีเกาะโจโจ้อ๋อนั่นไงเกาะโจโจ้นะทุกคนไม่ใช่ทำไมเราไม่ใช้เรือ ก็อันนี้คือทีมเราในตอนนี้นะทุกคน ก็คือเรามีเออ Vermilion เอส เอส ซึ่งเวล up ง่ายมากเลยนะทุกคน เมื่อเราพูดถึงเวล up คือแบบฆ่าศัตรูตัวหนึ่งได้มา ยี่สิบ เวลอะทุกคนแบบเวล up ง่ายมากเลย แต่เดี๋ยวเราจะไปที่เกาะ Chainsaw Man อย่างแรกเราต้องดู Index ก่อนว่าต้องไปที่ไหนต่อ นิพพอนซิตี้เราไม่รู้นะว่าอันนี้คือของ Chainsaw Man หรือว่าโจโจเออ อันนี้น่าจะต้องไปที่ Chainsaw Man ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะทุกคนว่ามีเรือใหม่หรือเปล่าหรือว่าอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าที่จริงเราทำอะไรที่เกาะนี้ไม่ได้หรอกเพราะศัตรูพวกนี้ โอ พี แต่ว่าเดี๋ยวจะดูนะทุกคนว่ามีเรือใหม่หรือเปล่า แล้วก็เดี๋ยวจะเออถ้าเกิดมีดีดูเรทเกิดขึ้นเดี๋ยวเราจะลองไปพยายามเอาซีรูตัวแรกของเรานะทุกคน อันนี้ทีมเราในตอนนี้ก็เดี๋ยวจะอัปเกรดเอ่อ Vermilion เราให้เวลตันนะทุกคน ซึ่งเวล up ง่ายมาก เมื่อเราพูดถึงง่ายมาก เวล up ง่ายจริงๆนะทุกคน no cap ดูก่อนแบบได้ทีละยี่สิบเวลเลยอะทุกคน ทุกครั้งที่ฆ่าศัตรูอะตัวเดี๋ยวเราดูก่อน เดี๋ยวนะแบบมันมี weapon shop ไหมอะลองดูก่อน ถ้าเกิดตรงนี้มีเรือเดิมๆเดี๋ยวจะลองไปที่เกาะโจโจ้หรือว่า อย่างแรกเอ่อ weapon shop มีปะอ๋อนี่ไง weapon shop boat shop อะโอ้โหอาวุธพวกนี้ โอ พี มากเลยนะทุกคน แต่ว่า boat shop มีปะไม่รู้ทุกคนว่าเกาะนี้มี boat shop หรือเปล่าแต่ว่า เดี๋ยวถ้าเกิดไม่มีร้านเรือเดี๋ยวเราไปเกาะโจโจ้เลยก็แล้วกัน เราจะได้เออดูว่ามีเรือใหม่หรือเปล่านะทุกคน เพราะตอนนี้เราคือซื้ออะไรไม่ได้เลย แล้วถ้าเกิดเราได้ซีวิตตัวแรกของเราจะดีมาก มาคราวนี้มาดูที่ shop มีอะไรใหม่ๆไหม ไม่มี แต่ว่าดับเออคุณสองจิมส์รู้สึกสีเปลี่ยนแฮะ ก็ไม่มีนะทุกคน แต่ว่าโค้ดก็น่าสนใจแต่ว่าเราไม่รู้ว่าโค้ดคืออะไร อันนี้ Face Hill Town อ๋อ ตรงนั้น boat shop แต่ว่าเราจะไปดูว่ามีเรือใหม่หรือเปล่า แล้วก็นี่คือ tutorials set spawn shop give ticket shop other auto destroy cam shake เอ เอฟ เค shadowcraft adventure ก็มีแต่หลายอย่างที่ basic นะทุกคน โอเค เรามาถึงเกาะโจโจ้แล้ว เดี๋ยวจะไปดูว่ามีเรือใหม่หรือเปล่าทุกคน ว่าเรือคือสิ่งเดียวที่เราน่าจะซื้อได้ในตอนนี้ ต่อไปที่แบบเป็น shop ไปดูก่อน อันนี้เราซื้อไม่ได้ ไม่มีเออร้านเรือเลยนะ ไม่มีร้านเรือเลยอะ เออ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปที่ดีดูไอแลนด์ไปดูว่า บอสเกิดหรือเปล่า เดี๋ยวนะ มีบอสเกิดอยู่ตอนนี้ป่ะไม่มี เออเดี๋ยวเราคงต้องไปดู boat shop ที่ Face Hill Town แล้วกัน ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราไปดูว่ามีเรือใหม่ที่ร้านตรงนั้นหรือเปล่า แล้วก็ ก็น่าจะมีเมาส์ใหม่แหละทุกคน แต่ก็ ขายเมาส์ได้ปะไม่ได้ เดี๋ยวไปดูว่ามีเรือใหม่หรือเปล่า ก็น่าจะไม่มีเรือใหม่นะ เพราะว่า technically fast เออ อ๋อ นั่งไปที่ Lucky Kingdom เออ ใช่อัปเดตเหรอ เพิ่ม เอส เอส Dungeon กับ Player Rank G โอ้โห สิบสี่ ไม่มี เออ ไม่มีเรือใหม่อะ โอเค แล้วก็ดู tutorial มีอะไรบ้าง Travel เออ boat shop มีปะ เออ boat shop โอเค ก็เหมือนเดิมนะทุกคนเรือ นี่ getting started ง่ายมาก โอเค เออแต่เรารู้สึกก็กดยากขึ้นนะ ตอนที่จะกดไปที่ shadow แบบ ก็กดยากขึ้นแหละ สงสัยเราคงไม่คุ้นชินมั้งแต่ว่า <coughs> เดี๋ยวเราค่อยไปดู guild store นี้ แต่เราไม่ค่อยแน่ใจ <coughs> แล้วมันไม่มี option ที่จะ join guild ด้วยนะทุกคน ก็น่าจะต้องกดไปตรงนี้ปะไม่รู้อะ เดี๋ยวไปดูตรง boat shop มีเรือใหม่ปะก็ไม่มีเรือใหม่ แต่ก็ สำรวจ อ๋อใช่ อันนี้เขาเออเมื่อกี้ เพิ่ม เอส เอส Dungeon เหรอ อย่างนี้เราก็สามารถไปที่ Dungeon ได้ดิ ทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นอยู่ แล้วก็ player rank อันใหม่นะทุกคน ก็จบคลิปแค่นี้ก่อนนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็เดี๋ยวเราคิดว่าเราจะไปฟาร์มเวล Vermilion rank S S แล้วเพราะว่าตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้เลย นอกจาก เออ พยายามได้ซีรีส์ตัวแรกแต่ว่าตอนนี้เราอัปเกรด Vermilion ก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย